สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Greenlight นะครับ นี่เป็นคันนี้เลยนะครับ 1984 Chevrolet C20 นะครับ คันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Smokey Bear Series 1 นะครับ นี่เป็นเจ้าหมี Smokey Bear คันนี้เลยนะครับตรงนี้จะมีเขียนว่า Please help prevent forest fire นะครับ โปรดช่วยกันป้องกันไฟป่าด้วยนะครับ นี่เป็นเหมือนรถดับเพลิงป้องกันไฟป่า ของเจ้าหมีสโมกี้นะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอก detail ต่างๆนะครับของรถคันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าใน Collection Smokey Bear Series 1 นี่จะมีรถอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของรถด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Chevrolet C20 นะครับ จะเป็น Chevrolet ตัวเก่านะครับ เป็นของปี 1984 นี่จะเป็นหน้าตัดแบบนี้เลยนะครับ คันนี้จะทำเป็นคันสีแดงตัดด้วยหลังคาสีขาวแล้วก็ขอบสีขาวนะครับ เป็นรถดับเพลิงไฟป่าในคอลเลกชันของ Smokey Bear Series 1 นะครับ ดูที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายคันนี้ก็จะเป็นพื้นเหล็กแบบนี้เลยนะครับ เป็นพื้นเหล็กมาให้เลย แล้วก็มี detail ของช่วงล่างมาให้นิดหน่อยตามนี้นะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังใหญ่ๆเต็มด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้เชฟโรเลตสีทองอยู่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มี4ดวงแบบนี้เลย นี่กันชนเป็นสีเงิน แล้วก็ที่ฝากระโปรงก็มีเลข serial ของรถดับเพลิงคันนี้นะครับ 20252 นะครับ นี่ด้านข้างที่ตัวประตูก็จะมีเหมือนโลโก้ของสำนักงานดับเพลิง แล้วก็มีเจ้าเลขซีรีส์เมื่อกี้นะครับแล้วก็มี หน้าหมีอยู่เล็กๆตรงนี้ด้วย ข้างๆก็เขียนว่า Please help prevent forest fire นะครับโปรดช่วยกันป้องกันไฟป่าด้วยนะครับนี่แล้วก็มีเจ้าหน้าหมีอยู่ตรง ท้ายกระบะอย่างนี้ด้วยน่ารักมากนะครับ มาดู detail ที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ ที่ฝากระโปรงหลังก็จะเป็น มี detail ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่กระบะท้ายก็จะมี เครื่องอุปกรณ์ต่างๆของการดับเพลิงไฟป่ามาให้นะครับนี่มีสายยางมีโลสายยางอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีเหมือน ปั๊มน้ำมาให้ตรงนี้ด้วย detail ดีมากๆเลยครับ นี่น่ารักมากเลยครับ แล้วก็มีสัญญาณไซเรนอยู่ด้านบนมาให้ด้วย มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับคันนี้จะเป็นล้อยางนะครับนี่ Greenlight ก็จะเป็นล้อยางเล็กๆแบบนี้แหละครับมีลายยางมาให้นิดหน่อย ทำเป็นแม็กสีขาวมาให้นะครับเหมือนล้อกระทะสีขาว ก็จะได้ลุยได้แบบ โหดๆหน่อย แล้วก็คันนี้จะเป็นกระจกใสมาให้นะครับนี่กระจกใสรอบด้านเลยก็จะเห็น พวงมาลัยเห็นคอนโซลนะครับแล้วก็ เบาะก็จะเป็นแบบเรียบๆเป็นเหมือนรถกระบะเบาะตรงยาวๆเลยนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆชอบ เจ้า Chevrolet C20 คันนี้นะครับ ซีรีส์ของ Smokey Bear ซีรีส์1นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ